สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง YouTube ยิ้มละไมไปด้วยกันนะคะ วันนี้พาทุกคนมาดูไม้ด่างที่น่าสะสมนะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ค่ะ จะส่งท้ายปีแล้วค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ได้ข้อมูลมาจากเพจ Green Civil นะคะ และข้อมูลเกี่ยวกับความคิดเห็นส่วนตัวค่ะ เรามาเริ่มกันที่อันดับแรกเลยค่ะ ก็คือตัวนี้ Illustris ค่ะ ถือเป็นพันธุ์ที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัวเป็นอย่างมาก เนื่องจากใบของมันจะมีสีดำเข้มบนพื้นสีเขียวมาตั้งแต่เล็กเลย ยิ่งโตขึ้นสีดำก็จะยิ่งครอบคลุมพื้นที่ของใบจนเหลือไว้เพียงกระดูกและเส้นใบที่เป็นสีเขียวสดค่ะ เมื่อตัดกันแล้วบอกเลยว่าสวยงามมากๆค่ะ ต้นลูกเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ต้นประมาณละ หนึ่งพัน บาทต่อต้น ต้นแม่เฉลี่ยที่ เจ็ดพัน บาทต่อต้นค่ะ ชนิดที่สองวันนี้ค่ะ ก็คือบอนกระดาษด่างนั่นเองค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเลี้ยงบอนกระดาษด่าง ลองหามาเลี้ยงได้เลยนะคะ เพราะว่าต้นแม่จะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจนถึงประมาณ สองหมื่น บาทขึ้นไป แล้วแต่ความสวยแล้วก็ความ ความสมบูรณ์นะคะ ส่วนต้นลูกค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะหามาได้ในราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทขึ้นไปค่ะ ถ้ามีใบ หนึ่งถึงสอง ใบแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากที่จะลองเลี้ยงโดยที่ใช้วิธีการเพาะไข่นะคะ ก็แนะนำซื้อเป็นไข่ได้ค่ะ มีราคาตั้งแต่ประมาณนะคะ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะ แต่ต้องไปลุ้นเอาค่ะว่าจะได้ความด่างแบบไหนค่ะ จะด่างหรือว่าจะเขียวนะคะเพื่อนๆ ด้วยความสวยของใบนะคะ ซึ่งสีสวยมากแล้วก็เอ่อเรียกว่าลายแต่ละใบเนี่ยไม่เหมือนกันเลยทีเดียวค่ะ นี่คืออีกชนิดหนึ่งนะคะที่แนะนำเพื่อนๆค่ะ ชนิดต่อมานะคะก็คือบอน บอนเสือพรานนี่เองค่ะ ซึ่งบอนเสือพรานเนี่ยราคาต้นลูกเพื่อนๆยังสามารถหาได้อยู่ที่ประมาณต้นละ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคาหลักประมาณ สี่พัน ห้าพัน บาทได้ค่ะ ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะที่แนะนำเลี้ยงง่ายแล้วก็โตไวด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับมือใหม่ก็สามารถที่จะหาซื้อมาได้ค่ะ น่าสะสมมากๆเลยนะคะ ในส่งท้ายปีนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ อีกหนึ่งชนิดนะคะที่แนะนำก็คือทูนหรือตูนนั่นเองค่ะ ซึ่งทั่วๆไปเนี่ยเรากินนะคะ เรานำมากินคนอีสานเนี่ยจะเอามากินนะคะ ลักษณะของใบเขาเนี่ยจะมีความแตกต่างค่ะ กับไม้ด่างทั่วๆไปนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้เลยนะคะ นี่คือทูนหรือตูนค่ะ สามารถหาซื้อได้ถ้าเกิดเป็นแบบชนิดที่ไม่ด่างนะคะ ประมาณ สิบ ต้นราคา ห้าสิบ บาทหรือร้อยหนึ่งประมาณนี้นะคะ อยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าไม้ด่างขึ้นมานะคะ ก็ต้นแม่เนี่ยก็จะอยู่หลัก สองหมื่น สามหมื่น แต่ว่าต้นลูกเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสักหลัก สามพัน ห้าพัน นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แนะนำนะคะว่าน่าสะสมนะคะ น่านำมาเลี้ยงไว้ค่ะ อีกหนึ่งชนิดค่ะที่แนะนำเพื่อนๆว่าพลาดไม่ได้ของปีนี้ก็คือบอนเลมอนนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นบอนที่ราคายังไม่สูงมากค่ะ ราคาต้นลูกยังหาได้อยู่ที่หลัก สี่ร้อย บาท ห้าร้อย บาท เจ็ดร้อย บาท หรือถ้าต้นสูงขึ้นมาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาท แต่ต้นแม่ก็ยังอยู่ที่หลักไม่แพงมากนะคะ ยังอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน บาท หรือ หนึ่งหมื่น บาทประมาณนี้ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ แล้วก็การมีไหลแตกไหลออกมานั่นเอง ซึ่งใบของเขาเนี่ยจะมีความสวยนะคะ สวยที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ เป็นสีเขียว ลักษณะสไตล์เหมือนเลมอนเลยค่ะ และอีกหนึ่งชนิดนะคะที่แนะนำเพื่อนๆ ซึ่งยังสามารถหาซื้อได้ในราคาประมาณนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สองร้อยห้าสิบ บาท ยังอยู่ที่หลักประมาณนี้นะคะ ซึ่งต้นก็ค่อนข้างไซส์สูงพอสมควรค่ะ ถ้าต้นลูกเพื่อนๆอาจจะหาได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะคะ อันนี้ก็คือ คอฟฟี่คัพ นั่นเอง ซึ่งเลี้ยงง่ายแล้วก็โตไวมากๆเลยค่ะ ซึ่งไซส์ต้นแม่ก็จะอยู่ที่ประมาณนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สองพัน บาทขึ้นไปค่ะ ลองหามาปลูกกันได้นะคะ เป็นบอนอีกชนิดหนึ่งที่สวยมากๆค่ะ ลักษณะก็คล้ายๆกับถ้วยกาแฟ แล้วก็มีความโดดเด่นมากๆ เลี้ยงก็ง่ายด้วย สามารถเลี้ยงได้ทั้งในบก เอ่อ เรียกว่า <laughs> ดินปกติ แล้วก็เลี้ยง ใช้น้ำนะคะ หล่อน้ำเลี้ยงได้นะคะ และอีกหนึ่งชนิดค่ะ ก็คือ Black Coral นั่นเองค่ะ เจ้า Black Coral เนี่ยเป็นบอนที่มีสีดำนะคะ แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวด้วย ใครที่ชอบสีดำๆนะคะ ความเรียกว่าสายดำนะคะ สามารถที่จะเลือก มาสะสมได้นะคะ ซึ่งราคาต้นแม่เนี่ยยังอยู่แค่ประมาณนะคะ เก้าพัน บาทโดยประมาณ และต้นลูกก็ยังหาซื้อได้ในราคาหลักประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะ หรือ หนึ่งพันสองร้อย บาทประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถหามาสะสมได้ค่ะ เป็นอีกชนิดหนึ่งที่แนะนำนะคะ ชนิดต่อมานะคะก็คือเจ้า Yellow Splash ค่ะ ซึ่งเขาเรียกว่าบอนนาด่างญี่ปุ่นนั่นเอง พอมีความด่าง ก็จะราคาค่อนข้างสูงขึ้น ถ้าต้นแม่เนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ ตัวบอนนาอย่างด่างญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีสีด่างออกด่างเหลืองนะคะ แล้วก็มีเขียว เอ่อ เรียกว่ามีเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะสะสมได้ค่ะ ชนิดต่อมาค่ะ แนะนำเพื่อนๆเลยนะคะว่าอันนี้ เขา เอ่อ ต้นนี้เนี่ยประมาณว่าราคาเนี่ยก็แรงพอสมควรค่ะ เจ้าต้นนี้ชื่อมิโดริซาว หรือมิโดริซอนะคะ ซึ่งเป็นบอนที่มีสีเขียว ก้านก็จะออกสีเขียว มีความคล้ายกันกับบอนเลมอนนะคะ ที่ เอ่อ ทางแอดบอกไป แต่ว่าราคาต้นแม่เนี่ยอยู่ที่ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทขึ้นไป แล้วก็ต้นลูกนะคะ อยู่ที่ประมาณนะคะ สามพัน ห้าพัน หกพัน ประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่ไซส์นะคะเพื่อนๆ ชนิดต่อมาค่ะ ก็คือเจ้าไวท์ลาวานี่เองค่ะ ซึ่งต้นแม่อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น บาท ต้นลูกโดยเฉลี่ยสามารถหาได้อยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะคะ ก็ลองหาดูนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีหลายๆหลายๆสวนเนี่ยที่เขามีราคาออกมาให้เพื่อนๆได้เลือกสะสมกันได้ค่ะ ต้นละไวท์ลาวาเนี่ยก็จะมีความเอกความโดดเด่นตรงบริเวณของหน้าใบนั่นเองค่ะ เพื่อนๆก็ลองดูค่ะว่าต้นไหนเนี่ยที่จะเหมาะกับเราแล้วเราชอบแบบไหนนะคะ ต้นนี้นะคะชื่อ Morning Dew ค่ะ ซึ่งมีถิ่นกำเนิดมาจากฮาวายประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ราคาก็แรงตามถิ่นกำเนิดนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ เฉลี่ยต้นลูกนะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาทค่ะ แอดยังไม่เจอต้นนี้นะคะ ที่ไปตามสวนต่างๆ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาขายอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่ อันนี้เป็นราคาโดยเฉลี่ยค่ะ มาต่อกันที่ Tropical Storm ค่ะ หรือเจ้าพายุ ราคาต้นแม่อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะคะ ราคาต้นลูกอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย บาทต่อต้น เขาบอกว่าต้นนี้นะคะ เป็นโคโลคาเซียที่เกิดจากการผสมระหว่าง Black Magic กับ White Lava ค่ะ ลักษณะเด่นก็ตามที่เพื่อนๆเห็นในภาพนี้เลยนะคะ ใบกับกระดูกเนี่ยสีเขียวเข้มออกดำ โตเต็มวัยกลางใบก็จะกลายเป็นสีขาวครีมค่ะ ตั้งแต่ขอบของหูใบอ่ะไปจนถึงปลายใบค่ะ และเส้นกระดูกใบเมื่อมองดูรวมๆแล้วก็จะคล้ายกับพายุลูกหนึ่งค่ะ และชนิดนี้นะคะก็คือ Black Marble นั่นเองค่ะ ราคาต้นแม่เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ราคาต้นลูกเฉลี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทค่ะ ซึ่ง Black Marble เนี่ยเขาบอกว่าสวยมากๆ ลักษณะเด่นของมันก็คือจะมีใบสีเขียวแก่ ถูกแต่งแต้มด้วยรอยด่างสีน้ำตาลแดงค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบ Black Marble ก็ลองหามาสะสมกันนะคะ แต่ราคาก็เรียกว่าแรงได้ใจพอพอดีเลย พอตัวเลยค่ะ มาต่อกันที่เจ้าโมจิโตะค่ะ หรือโมจิโต้ ราคาแรงมากนะคะ เช่นเดียวกันก็คือต้นแม่อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเลยทีเดียว ต้นลูกนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อต้นค่ะ นะคะ ซึ่งมีความคล้ายกับเลมอนลามเช่นเดียวกัน แต่ก็ต่างกันตรงที่มีลวดลายสีเข้ม แตกต่างกันอีกแบบหนึ่งค่ะ ใครสนใจโม โมฮิโต้ก็ลองไปหาสะสมได้เลยนะคะ มาต่ออีกชนิดหนึ่งค่ะ ต้นนี้ก็คือเจ้าฟาโรมัส หรือว่าหน้ากากฟาโรห์นั่นเอง เป็นที่ฮือฮากันก่อนหน้านี้มากๆเลยค่ะ ซึ่งราคาต้นแม่อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยค่ะ ต้นลูกนะคะ โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อต้น แต่ตอนนี้เพื่อนๆที่หาซื้อไหลต่างๆ ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อยถึงสามพัน บาท ก็สามารถที่จะหาฟาโรห์มาเลี้ยงได้แล้วนะคะ ก็แล้วแต่สวนอีกและกันค่ะ เพราะว่าบางสวนเนี่ยก็คือมีขายเป็นข้อไหลสั้นๆ ก็ไปลุ้นเอาค่ะว่าจะเลี้ยงแล้วขึ้นไหมโตไหมหรือว่าเสียเงินเปล่าๆไปค่ะ อันนี้ก็เพื่อนๆคนไหนที่มีสะสมกันอยู่ก็มาคอมเมนต์แบ่งปันเรื่องราวดีๆกันได้ค่ะ หรือว่าใครมีชนิดไหนที่จะแบ่งปันก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ บอนที่น่าสะสมอีกหนึ่งชนิดค่ะ ก็ชื่อ Pineapple Princess หรือเจ้าหญิงสับปะรดนะคะ ราคาเฉลี่ยต้นแม่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าราคาแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นลูกเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ อันนี้แอดยังไม่เคยเห็นด้วยตาของตัวเองค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลอื่นๆในราคาที่เขาขายราคาแบบไหนเนี่ยช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ก็สวยไหมก็แล้วแต่ความชอบเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อนๆก็ลองหามาสะสมกันได้เลยนะคะ โคโลคาเซียอีกชนิดหนึ่งที่ราคาแรงมากเช่นเดียวกัน แรงมากๆนะคะ ก็คือโคโลคาเซียมิดไนท์นะคะ ซึ่งราคาต้นแม่อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาท และต้นลูกเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทเลยค่ะ เรียกว่าเป็นอีกสายพันธุ์ที่ มีความ แพงมากๆนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าก็คือมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะคะ เหมือนที่เพื่อนๆเห็นในภาพนี้ได้เลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนมีอยู่บ้างนะคะ ลอง มาคอมเมนต์แบ่งปันกันหน่อยค่ะ ว่าได้มาในราคาเท่าไหร่ค่ะ มาต่อกันที่โคโลคาเซีย Electric Blue Gecko ค่ะ ซึ่งชนิดนี้ราคาก็แรงขึ้นอีกแล้วค่ะ ต้นนี้ราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ราคาต้นแม่นะคะ ราคาต้นลูกเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทต่อต้นค่ะ โอ้โห แรงจริงๆค่ะเพื่อนๆ มีความแตกต่างก็ถ้าใครที่ชอบสายสะสมที่มีความแปลกนะคะ โดดเด่นแตกต่างก็แนะนำค่ะชนิดนี้ค่ะ และจะบอกว่าโอ้โห โอ้โห จริงๆค่ะ ต้นนี้ เจ้าโคโลคาเซียต้นนี้ชื่อ Queen of Phoenix ค่ะ ราคาต้นแม่อยู่ที่ สี่ล้านห้าแสน บาทค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะทุกคน สี่ล้านห้าแสน บาทค่ะ ต้นลูกโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทต่อต้นนะคะ อันนี้แอดจะดูว่ามีที่ไหนนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจต้นลูกนะคะ ตอนนี้สามารถไปติดต่อที่ Sky Plant นะคะ ที่เพจ Facebook Sky Plant เป็นช่อง YouTube ด้วยนะคะ ซึ่งที่สวนมีนะคะ มีจำหน่ายด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อได้เลย เรียกว่า โอ้โห ราคาแรงมากๆเลยนะคะ เรียกว่าต้นโคโลคาเซียเนี้ยเขาบอกว่าเป็นไม้ตัวใหม่ค่ะ ที่มีเพียงต้นเดียว เรียกว่าหายากนะคะ ก็เลยราคาก็ค่อนข้างสูงมากๆ แล้วก็มีความเอกลักษณ์แตกต่างกันมากๆ แล้วก็สวยนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อ Sky Plant ได้เลยนะคะ ตามมาอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือโคโลคาเซีย Milky Way ค่ะ มีความละมุนเหมือนกับนมนะคะ แล้วก็ตัดด้วยใบเขียวนะคะ แล้วก็มีลายประปรายสวยมากๆค่ะ เจ้า Milky Way เนี่ยต้นแม่ ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาท ราคาต้นลูกอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ และเจ้า Milky Way เนี่ยมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาที่ฮาวายนะคะ ก็ราคาก็จะแรงตามความสวยและก็ถิ่นกำเนิดเช่นเดียวกันค่ะ และชนิดสุดท้ายของวันนี้ที่นำมาแนะนำเพื่อนๆก็คือเจ้าโคโลคาเซียไซล็อกนี่เอง เป็นไม้ไฮบริดตัวใหม่ของไทยที่มีราคาถึง ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ ต้นลูกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน บาทนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะคะ แล้วก็เป็นสายแบบ rare item สุดๆ ก็แนะนำต้นนี้เลยค่ะ แต่แอดก็คงจะมีวาสนาได้แค่ดูไปก่อนนะคะ เพราะว่าราคานี้เนี่ยสามารถที่จะซื้อบ้านได้หลายหลังเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเจ้าโคโลคาเซียไซล็อกเนี่ยเขาบอกว่าเกิดจากการผสมระหว่าง White Lava กับ Black Coral นั่นเอง ก็เลยกลายมาเป็นเจ้าโคโลคาเซียไซล็อกที่มีราคาถึง ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ สุดยอดจริงๆนะ ก็สำหรับคลิปวันนี้เนี่ยแอดก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ก็ใครที่ชอบสะสมสายไหน เอ่อ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ โดยตัวแอด ส่วนตัวแอดเองอ่ะ ก็ไม่ได้มองที่เรื่องราคาค่ะ มองที่เรื่องของ เอ่อ ใครชอบแบบไหนมากกว่านะคะ ก็ท่านไหนสนใจต้นไหนก็ไปติดตาม แล้วก็หาซื้อมาลองปลูกมาลองเลี้ยงได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ